สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับหลงหลงไปในช่องกุ่มในวันนี้เจจะพาหลงไปที่ถนนหนองแจงแมงผ่านบ้านโคกไม้งามใน EP 5 ทุกคนอาจจะงงกันใช่ไหมล่ะครับ ว่าถนนนี้คือถนนที่ไหนของช่องกุ่มเรา ก่อนอื่นเลยถนนหนองแจงแมงเป็นถนนที่ชาวบ้านเอาไว้สัญจรไปไร่ไปนานั่นเอง แถมยังออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ด้วยถนนเส้นนี้ โดยถนนเส้นนี้ก็อยู่ระหว่างหมู่ 8 ของบ้านช่องกุ่ม ทุกคนอาจจะเห็นว่าก็แค่เป็นถนนธรรมดาธรรมดา แต่รู้ไหมความพิเศษของถนนที่นี่ที่เราพามาชมก็คือ วิวหลักล้านที่แม้แต่คนในกรุงเทพเองก็ไม่อาจจะเห็นได้ แค่เห็นก็น่าออกมาขี่รถเล่นสูดอากาศแล้วเนาะ และสองฝั่งข้างทางก็เต็มไปด้วยทุ่งนาทุ่งไร่ของชาวบ้านที่เขียวขจีสวยงาม พร้อมที่จะให้เรามาถ่ายรูปเล่นเก็บภาพบรรยากาศลงโซเชียลอวดเพื่อนๆได้เลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิด ถนนเส้นนี้ก็เป็นที่สัญจรของรถไปมาไม่มาก ก็อยากจะชวนสายออกกำลังกายหรือชอบวิ่งเก็บระยะทางใกล้ๆ หรือจะมาปั่นจักรยานเล่นผ่านวิวทิวทัศน์ที่นี่ สูดอากาศให้เต็มปอดก็ดีเหมือนกันนะ เป็นยังไงบ้าง สภาพเขียวขนาดนี้ก็ไม่มาถ่ายรูปเก็บก็คงไม่ได้แล้วเนาะ ช่วงที่เจกับพี่หลงหลงมาก็เป็นช่วงหน้าฝน สภาพบรรยากาศก็จะเป็นกลิ่นไอดินไอฝน พร้อมกับความชุ่มชื้น และก็ไม่ร้อนเลย แต่เจก็ขอแนะนำให้ดูสภาพฝนฟ้าอากาศกันด้วย ก่อนที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศหรือออกกำลังกายนั่นเอง สุดท้ายนี้เจก็ขอลากันไปด้วยคลิปของพี่หลงของเรา ที่ออกมาวิ่งกำลังกายกับเขาที่นี่ก็มานะจ๊ะ EP หน้าจะพาไปที่ไหนอย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทาง อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ EP นี้ บ๊ายบาย